วอร์ดิกวันที่ หก เจอหนักอีกแล้วจ้า สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้า วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชม มารับชมการตีวอร์ลีกแบบสดๆเลย เป็นการโจมตีสองบ้านให้ชมกัน วันนี้มีบ้าน สิบเอ็ด และบ้าน สิบสอง ให้ชมกัน ก็วันนี้นะครับเราเจอกับ clan เกาหลีใต้ ซึ่งเป็น clan ที่โหดเลยนะ ไม่ธรรมดาทีเดียว ก็จะทำการโจมตีบ้านลำดับที่ หก นะครับ เป็นบ้าน สิบสอง ของผมเองนะครับ เจอบ้าน สิบสาม และบ้าน สิบเอ็ด นะครับที่อยู่ลำดับที่ สิบสอง นะครับ ก็เจอกับบ้าน สิบสาม เมื่อวาน เมื่อวานเราก็ใช้เซตนี้ลงนะครับ ก็เป็นการใช้ทางฝั่งของบ้าน สิบเอ็ด กับบ้าน สิบสอง ลง เจอกับบ้าน สิบสาม เหมือนกัน จาก หก ดาวเต็ม เมื่อวานแก้วทำได้เยอะมาก ได้ไปสองดาว มาวันนี้นะครับ มาดูกันว่าแก้วกล้าจะทำได้มากกว่าเดิมหรือไม่ เป้าหมายของเราคือ สี่ ดาวจาก หก ดาวนะครับ ก็จะต้องได้บ้านละสองดาวนะครับ บ้าน สิบเอ็ด ได้สองดาว บ้าน สิบสอง ได้สองดาว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะทำได้หรือไม่ สำหรับบ้าน สิบเอ็ด นะครับ สูตรที่ใช้นะครับ ผมไปเจอมาเป็นการใช้มังกรไฟฟ้าบอลลูนและแมวบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่น่าสนใจนะครับ ผมเองจะหยิบมาใช้กัน มาดูกันว่าถ้าผมเอาไปเล่นแล้ว เราจะได้ จะได้สองดาวหรือเปล่านะครับ ก็จะพาผู้ชมเข้าไปสอดแนมบ้านลำดับที่ สิบสอง ก่อนเลย ก็จะแนะนำกันนะครับ โดยบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านรถสิบสาม ที่ยังไม่โหดเท่าไหร่ อาวุธบางอย่างนะครับ ก็ไม่ใช่ของบ้าน สิบสาม ตัน แต่เราทำการโจมตีกัน เป้าหมายคือ สอง ดาว จะเข้ายังไงดี ก่อนอื่นเลยนะครับ เราทำการใช้สายฟ้าที่มีลงไปที่เครื่องกวาดอากาศนะครับ หรือว่าป้อม air sweeper ปล่อยลงไปสองขวดครับ ป้อม air sweeper จะพังลงไป แล้วก็จะทำการเข้านะครับ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ แล้วก็ทางด้านตรงนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ด้วยมังกรไฟฟ้า ด้านซ้ายนะครับ ด้านบน แล้วก็ทางด้านล่างครับ กับด้านขวา ก็ทำการโจมตีไปนะครับ สี่ จุด แล้วก็ทำการใช้ King Queen ไปด้วยขวามือ โจมตีกับเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อวานเนี่ยที่เราเล่นกันไป ข้อผิดพลาดของเราคือเราได้หนึ่งดาวจากการโจมตีบ้าน แต่ว่าเราไม่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง วันนี้ก็จะมาแก้ไขจุดบกพร่องของเราเอง จะทำการใช้มังกรไฟฟ้าที่มีนะครับยัดเข้าไปหมดเลย ก็หวังว่าไม้นี้เราจะได้สองดาวนะครับ มาโจมตีเลย ไม่รอช้านะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น ก็จะทำการใช้สายฟ้าที่มีนะครับ เป็นเลเวลเก้านะครับ เลเวลตันนะครับ ของมาจากใน clan ปล่อยไปสองขวดนะครับ โดน queen ด้วย ก็จะทำให้ queen นะครับ เกือบตายลงไป แล้วก็ทำการปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ มังกรไฟฟ้าลงไป แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ ผมเองจะปล่อยบอลลูนนะครับ ปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไป ใช้น้ำยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย ก็จะโจมตีบริเวณด้านซ้ายมือได้นั่นเอง เราต้องการเปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ ไม่เช่นนั้นเราอาจจะพลาดได้นั่นเองมังกรไฟฟ้าเข้าไปนะครับโจมตีเข้าไปที่อาสิ่งก่อสร้างนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือ ผมจะมาด้วยขวามือบ้านนะครับ ก็ทำการปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไปนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำยาบ้าเป็นหนึ่งขวดเลย จากนั้นนะครับผมเองจะเข้าด้วยขวามือด้วยมังกรไฟฟ้าหนึ่งตัวเลย เราทำการโจมตีมานะครับ ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าได้เยอะมากๆเลย มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ คง คงไม่แป๊กเหมือนเมื่อวานนะ โอเคทำการโจมตีต่อไปนะครับ ซึ่งมังกรไฟฟ้าเข้าไปด้านซ้ายมือ ด้านขวามือก็ยังมีนะครับ สามารถที่จะต่อได้ดีมากๆเลย จากนั้นนะครับผมเองจะทำการเข้าแล้วนะครับ ก็จะทำการปล่อย มังกรไฟฟ้าที่มีลงไปสี่ตัวนะครับ ปล่อยปูเดินลงไป มีบ้านลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะทำการใช้แม่แช่แข็งน้ำแช่ไปที่เครื่องยิงหินเลย อีกต้นโทลงไปนะครับ ไม่เช่นนั้นมังกรไฟฟ้าของเราอาจจะเสียหายได้ เอ้ยผมลงน้ำยาแช่แข็งผิด โอ้ ปล่อยเรือเหาะรบลงไปนะครับ ตอนนี้เราได้มาแล้วหนึ่งดาว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตะกี้นะครับ มือผมไปโดนหน้าจออีกแล้ว ก็เลยทำให้อาจจะพลาดได้นั่นเอง เรือเหาะรบเข้าไปที่บ้านครับ ก็จะทำการปล่อยบอลลูนออกมา บอลลูนโจมตีไปที่บ้านพังไหม อ่า ไม่พัง งานเข้าแล้วนะครับ เอยจะเข้ายังไงดี ก็จะเข้าด้านซ้ายมือแล้วกันนะครับ ด้านซ้ายก็ยากนะครับ ด้านขวาก็ยาก ไปทางด้านขวามือแล้วกันนะครับ แล้วก็ปล่อย ควีลงไปด้านขวามือนะครับ เราไม่สามารถที่จะเปิดกำแพงได้นั่นเอง ก็เลยทำให้ไม้นี้นะครับ ผมเองตั้งใจมากๆเลยนะครับ ว่าจะเก็บสองดาวให้ได้ แต่ทำไปทำมาได้เพียงแค่ดาวเดียว เสียหายเลยนะครับ ก็ เฟลเลยนะ อุตส่าห์ตั้งใจ แช่แข็งมันไปโดนอีกแล้วนะครับ คือถ้าผมจับหน้าจอด้วยสองมือนะครับ มันจะมีบางนิ้วนะครับที่ไปโดนหน้าจอ ทำให้จะปล่อยน้ำยาลงไปนั่นเอง สรุปว่าไม้แรกนะครับ ก็ยังคงได้มาเพียงแค่ดาวเดียวนะครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรานะครับไปชมไม้ที่สองกันต่อนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีบ้านเลเวล สิบสองครับ เจอกับบ้าน สิบสาม ของผมของสตูนะครับ ก็อยู่ลำดับที่หกเนาะ เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับว่าเราจะสามารถเก็บสองดาวได้หรือไม่ ไปลุยกันเลย มาชมไม้ที่สองกันต่อนะครับ เป็นการโจมตีบ้านเลเวลสิบสามให้ชมกันนะครับ โดยบ้านผมเองเป็นบ้าน สิบสอง ครับ สูตรที่ใช้เราจะใช้เป็นบอลลูนสองตัวนะครับ มังกรไฟฟ้าเก้าตัว น้ำยาบ้าสี่ขวด แล้วก็น้ำยาแช่แข็งสามขวดครับ เหมือนกับสูตรที่แล้วเลยนะครับ เป็นสไตล์เดียวกันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอบนี้จะได้สามดาวหรือไม่ จะได้สองดาวหรือไม่ ไม่ใช่สามดาวนะครับ หวังสูงนะครับ หวังสูง ก็จะไม่ ไม่จับจอเป็นสอง สองมือแล้วนะครับ ผมเองจะวางจอไว้กับพื้นนะครับ แล้วก็เอานิ้วซูมเอาละกันนะครับ มันเล่นค่อนข้างยากนะครับแบบนี้ แต่น่าจะปลอดภัยกว่าเนาะ เมื่อพักนะครับผมเองอยากจะแช่แข็งไปที่ป้อมอินโฟก็ไม่สามารถทำการแช่ได้นะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อีกสองดาวหรือไม่นะครับ โดยจะเข้ายังไงดี ผมว่าผมเองจะเข้าเหมือนตาที่แล้วเลยนะครับ ก็จะทำการเข้าทางด้านซ้ายมือ ด้านด้านด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายด้านด้านซ้ายล่างนะครับ แล้วก็ด้านขวา แล้วก็ทำการใช้มังกรไฟฟ้ายัดเข้าไปเหมือนเดิมเลย โอเคนะครับ ไม่รอช้าทำการโจมตีเลย ก็จะทำการใช้น้ำยาสายฟ้าที่มีนะครับ ลงไปที่ ป้อม Air Sweeper ก่อนเลยนะครับ ปล่อยลงไปสองขวดเลย แล้วก็จะทำการใช้ ลงไปตรงนี้นะครับ ปล่อยน้ำยาบ้าไปหนึ่งขวดเลย แล้วก็ด้านขวานะครับ ปล่อยลงไป ปล่อยมังกรลงไปนะครับ ปล่อยน้ำยาบ้าลงไปเลย เบบี้ออกมานะครับทำการป้องกันบ้านนะครับ ผมเองจะปล่อยคิงนะไปด้านไหนดี เราทำการใช้มังกรไฟฟ้านะครับ ลงไปด้านบนหนึ่งตัว ด้านขวาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยคิง คิง คิง คิงนะครับ ปล่อยไปทางด้านไหนดี ด้านนี้ละกันนะครับ เพื่อที่จะปิดทาง แล้วก็ปล่อยควีนลงไปด้วยนะครับ เราเหลือนะครับเป็นทางฝั่งด้านในนะครับ ซึ่งป้อม อินซีทำงานแล้วนะครับ ผมเองจะไม่รอช้านะครับ ปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไป แล้วก็ปล่อยปูเดลงไปนะครับ ใช้แม่น้ำยาบ้าลงไปเลยนะครับ แช่แข็งไปที่ป้อมอินซีเลย มังกรไฟฟ้าของเราก็จะเข้าไปที่บ้านใช่ไหม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ทำการใช้น้ำยาบ้าไปหนึ่งขวดเลยนะครับ แล้วก็แช่แข็งไปหนึ่งที่ ผมว่าไม้นี้เราแป๊กแน่ๆเลย อ่ะปล่อยเรือเหาะรบเข้าไปนะครับ แช่แข็งไปที่บ้านเลยนะ ป้อมอินซีพังลงไปแล้วนะครับ เรือเหาะรบเข้าไปนะครับ จะไปโจมตีกับบ้าน หวังว่า หวังว่าเราจะเก็บบ้านได้นะครับ บอลลูนออกมานะครับทำการโจมตีเข้าไปที่บ้าน และบ้านก็พังลงไป ในที่สุดนะครับ เราก็สามารถทำการเก็บสองดาว บ้านเลเวลสิบสามได้นะครับ ทำได้แล้วนะครับ จากการโจมตีทั้งหมดสี่ไม้นะครับ รวมเมื่อวานสองไม้ วันนี้สองไม้นะครับ มีไม้ที่สี่นะครับ เราได้สองดาวแล้ว เหมือน เหมือนตีได้สามดาวเนาะ ดีใจมากๆเลยนะครับ ก็ได้มาสองดาว หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสียดายมากๆเลยนะครับ ที่ไม้แรกเราโจมตีบ้านสิบเอ็ดนะครับ ไปโจมตีบ้านสิบสาม ได้เพียงแค่ดาวเดียว แต่ก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แข่งของเรานะครับ แข่งแก้วกล้าแฟมิลี่นะครับ ก็ได้ทำการเอาบ้านหลังเล็กลงนะครับ เลยทำให้เราสู้วอลไม่ไหวนะครับ ก็อาจจะมาเก็บดาวกันนะครับ ได้คนละหนึ่งดาวบ้าง สองดาวบ้างนะครับ ถ้าตีดีหน่อยก็ได้สามดาวนะครับ ก็จะมาเอาโบนัสกัน ตอนนี้นะครับข้อมูลฤดูกาลนะครับเราอยู่อันดับที่หกเลยมีอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกดวงนะครับถ้าเราถ้าอันดับที่เจ็ดนะครับเก็บได้เพิ่มอีกสิบสี่ดวงครับก็จะตามทันแล้วนะครับเราน่าจะจบประมาณนี้นะครับห้าหกนะครับประมาณนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะแล้วคุณผู้ชมนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่หกหรือวันที่เจ็ดแล้วก็ชนะหรือไม่นะครับถ้าชนะก็มาพูดคุยกันได้นะครับส่วนแพ้ก็ไม่ว่ากันนะครับหรือว่าตีไม่ได้ยังไงนะครับเจอบ้านสูงกว่าเจอบ้านอ่อนกว่ามาพูดคุยกันนะครับก็จะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะเพื่อที่ผมอัพคลิปเมื่อไหร่คุณผู้ชมจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ